สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ นี่คันนี้นะครับจอดรอแล้วนะครับ คันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ตัวนี้ปี 2017 นะครับ เป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ราคาเบาๆ 300,000 นิดๆนะครับ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวพาชมเลยครับ นี่คันนี้นะครับ งามอีหลีเด้งามคักงามแน่นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยน็อตไม่ตีงนะคันนี้น็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ สีสันสวยงาม เครื่องช่วงล่างดีนะครับ เป็นโฉมตัวเตี้ยแคปเปิดได้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดา ปี 2017 นะครับ นี่มาดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานะครับ สีเทาสีบอลเงินนะ สวยมากจริงงามคักงามแน่คันนี้นะครับ ได้ความเดิมนะน็อตไม่ขยับน็อตไม่ตีงเลยคันนี้นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เครื่องช่วงล่างดีเนี่ยตัวนี้นะครับมีล้อแม็กนะล้อแม็กสวยนะคันนี้นะครับแม็กกับรถเลยได้ล้อแม็กนะสวยมากจริงๆนะครับ เนี่ย สวย ประหยัดทนทานคันนี้นะครับ ใครที่เป็นสาวกรีโวนะครับ รีบมาจับจองนะครับเนี่ยรีโวนะครับ ปี 2017 มาดูทีละส่วนนะครับ ส่วนหน้านะครับนี่ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโฉมรีโวตัวแรกนะครับเนี่ยกระจังหน้าเป็นโฉมรุ่นตัวแรกนะ กระจังหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ ได้ความเดิมจริงๆคันนี้น็อตไม่ตีงเลยนะ สวยมากสวยจริงๆนะครับนี่งามค่ะงามแน่งามอีหลีอีหลอเลยบ่ตัวกันนะครับเนี่ย <laughs> นะครับเนี่ยมาดูนะครับมาดู เนี่ยสภาพนะครับ สภาพรอบคันสวยงามนะ สีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีนะครับอ่ะมาดูทีละส่วนนะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญนะ มาดูล้อดูยางนะครับ เนี่ยล้อแม็กสวยมากนะครับล้อแม็กสีดำนะครับล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำนะครับ ตัวนี้ขอบนะครับแม็กยางนะครับ ขอบ 18 นะตัวนี้นะครับ นี่แม็กยางขอบ 18 235/45 นะครับ ปียางนะครับยางปี 2020 นะครับ ปี 2020 ดอกยางประมาณนะดอกยางร่องยางประมาณ 80% 80% เลยคันนี้ใช้ได้อีกเป็นปีนะครับเนี่ยอ่ะมาดูนะครับสภาพภายในนะ เริ่มมืดแล้วนะครับ เราจะนะได้มาช่วงค่ำๆพบเพพบเพ <laughs> ออกหากินยามค่ำคืนนะ <laughs> นะครับมานะ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับ สภาพนะครับ รายละเอียดทีละส่วนนะ เดี๋ยวเปิด2ฝั่งให้ดูกันเลยนะครับนี่ แคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเนี่ยงามอีหลีเด้นะครับ ภายในสวยสะอาดเลยนะ นี่นะครับมาดูสภาพภายในนะครับ สภาพภายในนะครับ เบาะเนี่ยภายในเบาะผ้าสีดำนะคู่หน้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีดำสะอาดสวยงามมากเนี่ยเบิ้งเอาเด้อนี่ไหมนี่นะครับพวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กคู่นะตัวนี้นะครับแอร์แบ็กคู่อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์ด้วยนะครับเลขไมล์ไม่เยอะนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะครับนี่มาเบิ้งเด้อบาทเนี่ยนี่เบิ้งเอานั่นไหม นี่นะครับตัวนี้เลขไมล์นะเลขไมล์120,000นะครับเลขไมล์120,000นะปี 2017 นะครับมาดูเนี่ยนะจอมีให้พร้อมนะครับแผงคอนโซลเดิมนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับโหมดนะมี Eco Mode Power Mode ให้พร้อมเลยนะครับ Revo ปี 2017 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นกระจกไฟฟ้านะเนี่ยกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับเนี่ยขึ้นลงปกติเลยใช้งานปกตินะมาดูเบาะแคปนะครับเนี่ยเบิ้งเอาพูดไหมเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะสะอาดสวยงามนะครับนี่ต่อไปน็อต เบิ้งเอาเด้อนี่มาเบิ้งน้ำกันอีพ่ออีแม่ข่อยนั่นนะครับน็อตนะครับน็อตแต่ละตัวบ่ติ่งคิงอีหลีครับยูอิงติ่งเลยไหมเบิ้งดูเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับดูนะครับยูอิงติ่งนะครับบ่ติ่งคิงเลยนะครับไม่ขยับเลยนะต่อไปนี่มาดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยมาเบิ้งเด้อบาทเนี่ยสภาพเดิมๆนะเดิมกิ๊บคันนี้บอกเลยเดิมกิ๊บนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บรอยเว้านะครับของเดิมโรงงานนี่ไหม เดิมอีหลีเดิมคักเดิมแน่อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยพูนะนี่มาเบิ้งเด้อบาทนี่น็อตแก้มนะครับน็อตแต่ละตัวนี้ไม่ขยับน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยคันนี้บอกเลยรับประกันได้นะครับงามคักคันเนี่ยนะครับงามคักงามแน่งามโพดงามโพโอ้ย สะอ่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาดูห้องเครื่องนะครับมาดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะติดเครื่องให้ฟังเสียงกันด้วยมาดูสภาพเครื่องยนต์ห้องเครื่องยนต์นะครับว่ารถนะครับที่น็อตไม่ติงสภาพจะเป็นยังไงนะครับมาเบิงเด้อบาดอีกพาเบิงนะครับ เบิงคักๆมานะครับมาเลยนะนี่นะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานี่ดูก่อนเลยนะคานหน้านะครับ เบิงได้นี่นี่ไหมนี่คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมหมุดดุมนะครับเนี่ยมาดูนะคานหน้าฝั่งขวานะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ตัว R นะครับ สัญลักษณ์ตัว R นะนี่ นะครับคานหน้าด้านขวาเนี่ยตามมาเลยหมุดดุมนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับคานหน้าเดิมเนี่ยดูลูกศรตรงนี้นะเนี่ย ของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยมาจากโรงงานสภาพไหนสภาพนั้นเลยคานหน้าฝั่งซ้ายนะครับ สัญลักษณ์ตัว L นะเนี่ยของเดิมโรงงานครับพูดไหมป๊อดเดิมอีหลีคานหน้าฝั่งซ้ายเดิมนะครับ แก้มดูเลยเนี่ยแก้มซ้ายเดิมนะครับ แก้มซ้ายเดิมดูเพจนะครับ เบิ้งเด้อนี่ นั่นเบิ้งเอานะครับพูดไหมเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ปี 2017 นะครับ ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ดีเซลซุ้มซอกเดิม เบิ้งเอาพูดไหม ป๊าโถนี่งามอีหลีนะครับ นี่ซุ้มซอกเดิมคอจิ้งหรีดนะเนี่ยส่องเข้าไปนะครับ ซูมหน่อยโฟกัสนี่นะครับเบิ้งเอาพุ่นแหมเดิมกิ๊บครับเนี่ยมาดูตรงนี้นะครับน็อตฝากระโปรงนะน็อตฝากระโปรงนี่ไม่ถอดไม่ขยับไม่ตีงคิงบอตีงคิงอีหลีครับน็อตแต่ละตัวนะยูอิงติงครับอีพออีแม่ข่อยเอ้ยพุ่นแหม <laughs> เดิมทักเดิมแน่ครับเนี่ยนะครับพุ่นนะฝากระโปรงเดิมตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับเนี่ยเบิ้งเอาเด้อหมุดดุมเดิมนะครับเนี่ย ดูเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คเนี่ยดูนะอยู่ในแอ่งอยู่ในร่องเนี่ยตอแต่แอะอยู่นะ <laughs> นี่แม่ เดิมคักเดิมเนี่ยอีพออีแม่ข่อยเอ้ยบุญนะครับเบิ้งเด้อเบิ้งเบิ้ง โอ้ยสะอ่อนรถเดิมเนี่ยบัดนี้นี่นะครับมาเนี่ยไล่ตามขอบเลยนะครับ ดูน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงฝั่งขวานะครับไม่ขยับนะครับยูอิงติ้งครับผู้ไหนบอติงคิงอีหลีครับนี่สภาพเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับดูแก้มนะครับแก้มขวาดูเลยนี่แก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS นะครับนี่ไหม พูดนะครับคันนี้เดิมมาดูเครื่องหน่อยครับเนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับเนี่ยเครื่องแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับป๊าดงามค่ะคันเนี่ยนะครับได้ความเดิมเดี๋ยวต่อไปนะครับจะติดเครื่องนะฟังเสียงนะครับ มาฟังเด้อบาทนี่โอ้ยรถงามรถเดิมอีหลี พัวนาป้าโทนะครับโอ้ เครื่องแน่นๆบอกเลยคันนี้เครื่องแน่นๆเลยแน่นติ๊กครับ <laughs> แน่นติ๊กคันเนี่ย ฟังเอาบาทเนี่ยพูดไหมนี่นะครับมาดูเลยนี่เราติดเครื่องแล้วนะ ติดเครื่องแล้วนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเนี่ยเครื่องแน่นๆไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับมาดู เนี่ยดึงแส้ขึ้นมาเนี่ยนะครับดึงแส้ขึ้นมานะครับนี่ส่องไฟให้ดูเลยนี่ นะครับส่องไฟเนี่ยแสงไฟตกสะท้อนตกกระทบนี่ไม่มีควันไม่มีไอนะครับไอไม่มีควันไม่มีน้ำมันไม่มีกระเด็นแน่นอนเบิ่งเอาพุ่นน่ะแห้งกิ๊บครับคันนี้แห้งกิ๊บเลยป้าโถงามคักอีหลีนะครับงามคักงามแน่คันนี้เดิมด้วยได้ความเดิมนะครับรีโวปี 2017 นะครับคันนี้นะ มานะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับสภาพนะรอบคันรายละเอียดรอบคันนะครับ มาเบิ้งเด้อบาทเนี่ยต่อไปนะครับส่วนที่สำคัญนะครับ มานี่ส่วนนี้นะครับรถกระบะนะจะพาดูพาชมตลอดนะเบิ้งเอาเด้อนี่ขอบกระบะนะครับนี่ส่องเข้าไปนะ ขอบกระบะนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับนี่รอยเว้ารอยบากตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับเห็นไหม มองเห็นไหมนี่นะครับเบิ้งเอาพูดไหมอยู่เดิมนะเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับมาดูแชสซีหน่อยเริ่มมืดแล้วนะครับ เนี่ยแชสซีเดิมนะครับดำคือมือนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีแป้วไม่มีแมงอีหลีเด้พูดไหมเนี่ยเลขแชสซีนะครับตัวนี้รุ่นเลขแชสซีหลังคมกิ๊บเลยพูดนะเบิ้งเอาโอ้ตัว งามคักไอ้นี่มุดดูใต้ท้องครับ นี่ไหม รถอะไรมันงามขนาดนี้นะ <laughs> นี่นะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนนะไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับนี่สีสันรอบคันสวยงามนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทาสีบอลเงินนะรีโวนะครับนะมาดูส่วนท้ายนะครับตัวนี้นะครับฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ปี 2017 เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับกระจกไฟฟ้าโรงงานนะคันนี้อ่ะมาเนี่ยแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะครับเนี่ยสะอาดสวยงามมาดูกระบะเบิงมาเบิงบานเนี่ยนะครับพูดนะนี่กระบะนะครับฝั่งขวานะเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับรอยเย็บตะเข็บของเดิมนะครับน็อตบติงจักโตครับเบิงเอาด้วยนี่พูดนี่นี่นะครับสัญลักษณ์ตัว R นะครับของเดิมโรงงานนะครับพี่ไหมได้ความเดิมมากคันนี้ได้ความเดิมจริงๆนะใครหารถเดิมชอบรถเดิมนะครับมาเลยนี่มาเบิ้งเอานี่พูดนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมน็อตไม่ติงนะครับน็อตบติงคิงจักโตนี่เบิ้งเอาพูดนะสัญลักษณ์ตัว L นะครับของเดิมโรงงานนะนี่มาดูพื้นร้อนกระบะบานเนี่ย ง่ายให้เบิ้งเด้อบานเนี่ยพูดนะเบิ้งเอาป้าตัวนะครับล่องอุดหลุดอุดหลุดพูดไหมพูดนะครับไม่มีซอดไม่มีแป้วไม่มีแมงนะครับป้าดงามคักนะครับ สวยเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนมุดดูใต้ท้องครับ นี่เบิ้งเด้อบานนี่นั่นยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับยางอะไหล่มีให้พร้อม ช่วงล่างแชสซีเดิมสวยคันนี้รับประกันเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะ งามอิหลีงามคักงามแน่นะครับราคาเบาๆ300,000นิดๆเท่านั้นนะครับมาดูฝั่งซ้ายนะครับรายละเอียดฝั่งซ้ายเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนนะนี่นะครับดูเลยเนี่ยสภาพโดยรวมนะครับเนี่ยสวยมากจริงนะ ได้ล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กนี่ก็คุ้มแล้วนะครับล้อแม็กสีสันรอบคันสวยงามนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งจุดนะครับกระบะนี่มาดูเลยนะครับสองฝั่งนะ ขอบกระบะนะครับนี่ส่องเข้าไปนะนี่เบื้องเอานั่นนะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยเย็บตะเข็บต่างๆของเดิมโรงงานนะครับนี่ เดิมเนี่ยสภาพนี้กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะ นี่มาดูฝั่งซ้ายนะครับภายในเนี่ยแคบเปิดได้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนี่เบื้องเอาคุณไหมแผงประตูเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับกระจกไฟฟ้าโรงงานเลยนะครับใช้งานปกตินะครับคอนโซลเดิมนะคอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่นะครับตัวนี้เบรก ABS นะเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับภายในเดิมสวยนะเบาะผ้านะครับสีดำเนี่ยเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ โหมด Eco Mode Power Mode นะครับมีให้พร้อมเนี่ยเบาะนะครับเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานเนี่ยเบาะแคบนะครับเบาะแคบเป็นเบาะหนังอย่างดีเลย ป้าโถมาดูนี่น็อตนะครับน็อตแต่ละตัวเนี่ยน็อตนะเบิ่งเอาบ่ติ่งคิงอีหลีครับอันเนี้ยรับประกันเลยบ่ติ่งคิงจักโตเลยเบิ่งเอาเด้อนั่นอีพ่ออีแม่ข่อยนะครับพูดไหม เนี่ยมาต่อไปนะครับขอบประตูเด้อบานนี่เบิ่งเอาพูดไหมนี่พูดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมครบนะครับตะเข็บรอยเย็บรอยเว้ารอยบากของเดิมนะครับเนี่ยอยู่ครบของเดิมโรงงานนะครับนี่ออกจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะ สภาพนะคันนี้นะ ความเดิมนะครับ เครื่องช่วงล่างดีนะครับคันนี้สีสันสวยงาม โอ้งามคักสะอ่อนได้บัดนี้ สะอ่อนรถสวยรถเดิมนะครับอ่ะมุดดูนะครับ ใต้ท้องฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับสองฝั่งใต้ท้องช่วงล่างแชสซีนะครับ เบิ้งกันให้ครบนะครับ นี่เบิ้งเอาพูดนะครับแชสซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อแน่นอน มาตัวกันเด้อตัวไผว่าเป็นได้ทั้งนี้ <laughs> มีแต่ถือคนตัว <laughs> นะครับนี่มาดูภาษีนะครับนี่ภาษีกรกฎา67นะครับ ภาษีกรกฎา67นะครับ นี่หลังคาเดิมนะครับ เสาอากาศกลางนะครับ รอยซีลขอบตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับ พูดไหม งามคักอีหลีงามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยเอ้ยสะอ่อนนะครับมามามาบาทเนี่ยนะครับ ผู้ใดจีมาเอาก็มาเอาเด้อเฝ้ามาเอาแล้วครับเฝ้ามาเอาเป็นเจ้าของนะครับ รีบมาจับมาจองจับนะ ใครช้าอดนะรถสภาพนี้นะครับ สภาพรถแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับ น่าจะจอดไม่นานนะ ผมว่าน่าจะจอดไม่นาน <laughs> อ่ะมานะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดา ปี 2017 เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ราคาเบาๆ 300,000 นิดๆ 300,000 นิดๆ เท่านั้นนะครับ ใครนะครับที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะ 0956698777 นะครับ หรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับ แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ